จ้า กำลังยกโซฟาเนาะ โอ้ มาสาธุบุญเด้อ
เชิญทุกท่านนะครับ เราได้มาร่วมในพิธียกช่อฟ้าอุโบสถนั้นเป็นกุศลอันแรงกุศลอันยิ่งใหญ่ นานๆเราจะได้ทำบุญทำกุศลในลักษณะนี้
ประคองไว้นะประคองไว้ไม่ให้คำนะ ไม่ใช้ศีลนะไม่ ให้ลุกเลยนะ ให้เราป่ายมือไปเวลาฟังสัญญาณ เสียงคล้องกองระฆัง หรือสัญญาณของการสวดชยันโต ตัวยังเป็นธรรมดาอยู่ให้เราประคองได้ไว้
กล้องนี่มันชัด
เสร็จแล้วเราก็ภาวนาในใจว่า สิ่งที่ข้าพเจ้าได้มีพุทธศาสนาและมาร่วม ในการยก ช่อฟ้าอุโบสถหลังนี้ ความปรารถนาใดที่มีในใจของเราก็ให้อธิษฐานในใจเรา ว่าข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเราปรารถนาอะไรบ้าง เราก็อธิษฐานยก เหมือนเรายกชีวิตของเราให้สูงขึ้น นะ เวลา เราพร้อมก็ยัง ปล่อยได้มาเรื่อยๆนะ อ้าวคล้องกองระฆังถึงเริ่มตีได้แล้วอ้าว
ของกองระฆังครับเริ่ม ตีได้แล้วครับ
ยันโต โพธิยาโมเล ยา
กำลังยกโซฟาสาธุ
นันทิวัฒโน
สาธุ
วังตวังวิชโยุ
สาธ
โห หิชยา สมังคะเล อปราชิตปัน เอ สีเทปทวิโภคะเล เกสาพพุทธานังอาคาปัต ปโมทติสุนาคาตัง อลังสุปภาตังสุโหติ สุขโนสุโมโหโตจตุติ ปัมมจาริสุปทาทินังกาย กังวาจากัมมังปทาทินัง จิตังมโนกัมมังปณิทิเต อินานิสัตวานาล ตาเทปทาทิเนชยันโตโพธิยา สักยานังนันทิวัต โน เอ วังวิชโย โห วิชยาสุชยัง อะเล อัปปลาชิตปัลลังเก ปัทวิปุคคะเล อภิเส เก สัพ พานัง คัพภะปัตโต ปะโมทะติ สุนัก สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุ สุขโน สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง ตาลิสุ ปะทักขิณัง กายกัมมัง ทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ทิเท ปะทักขิณา ปะทักขิ กัตวานลพัน
ละพันตันเท
เต ปะทักขิเน
ปะทาคิเน
สุช่วยกันนะอิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโต
สัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัม สุข โต
โล
โลก
กวิทู
วิทูอนุ
อนุตตโร
ตต โร
ปุริสธรรม
ธัมมสา
ลทิสัทธาเทวมนุสสานะ
รถิสัทธาเท ว สานังพุทโธ
พุทโธภะคะวาติสวาคาโต
ภะคะวาติสวากขาโต
ธัมโมสันทิติโก
ธัมโม สันทิฏฐิโก
อากาลิโก
กาลิโก
เอหิปัสสิโก
เยหิปัส